สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูเทียนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยกิจวัตรประจำวันและการระวังอันตราย เรื่องกิจวัตรประจำวันมีอะไรบ้าง วันนี้นะคะ คุณครูมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เราไปรับชมรับฟังเพลงกันเลย เอ๊ะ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 เพลงชื่อว่าหนูรักสะอาดจ้า
แปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำควรทำทุกวันวันละสองเวลา ตื่นเช้าแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำก่อนมาโรงเรียนทุกวัน แปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำควรทำทุกวันวันละสองเวลา ก่อนนอนแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำแล้วพาตัวเองเข้านอน แปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำควรทำทุกวันวันละสองเวลา ตื่นเช้าแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำก่อนมาโรงเรียนทุกวัน แปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำควรทำทุกวันวันละสองเวลา ก่อนนอนแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำแล้วพาตัวเองเข้านอน
เพลงหนูรักสะอาดก็จบลงไปแล้วนะคะ ไหนเรามารู้สิว่ากิจวัตรประจำวันมีอะไรบ้าง เด็กๆตื่นนอน แปรงฟัน ล้างหน้าล้างตา อาบน้ำ แต่งตัว รับประทานอาหาร ไปโรงเรียน ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับเพื่อนและคุณครูที่โรงเรียน เมื่อเลิกเรียนแล้วเด็กๆเตรียมตัวกลับบ้าน แบบฝึกหัดประจำวัน วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดเล่มตัวเด็กมาให้เด็กๆได้ทำ โดยทำหน้า สิบเจ็ด เรียงลำดับภาพเหตุการณ์ โดยใส่ตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงในช่องเรียงลำดับให้ถูกต้องนะคะ และผู้ปกครองสามารถเขียนรอยประให้เด็กๆได้นะคะ แล้วให้เด็กๆเขียนตามรอยประนะคะ และอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะเด็กๆ ระบายสีพยายามอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ ระบายสีให้สวยงามด้วยนะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพบกับคุณครูเทียนใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย